ครับ สวัสดีครับ <laughs> ต้อนรับเข้าสู่ช่องออนซอนอีสานนะครับครับมื่อนี้ครับบอยเอกอธิวัฒน์นะครับได้โอกาสมาเยี่ยมเยือน ภูพรพันยางนะครับ บ้านชมภูพรตำบลทับไฮ อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายครับครับ สวัสดีครับเฮียสมศักดิ์ <laughs> สมศักดิ์คิดคำนวณโอ้มื่อนี้ครับครับ <laughs> นี่ครับมาดูของจริงเลยนะครับ
ขนาด 600ดูถ้วยหนึ่งเกือบเต็ม
ครับ ขนาด 600ครับครับ
ถ้วยหนึ่งเกือบเต็มนี่ดูนี่มีดหนึ่งนี่ถ้วยหนึ่งเกือบเต็มนี่
โอ้ กรีดกลางเว้นได้เนี่ยเนาะโอ้
เออกลางเว้น
บ่เมื่อยตัวแบบนี้
สบายง่าย
ครับ
สวนยางนี่ง่ายหาเงินง่าย
อ๋อครับครับ
แต่ถ้าเป็นพันธุ์ใหม่นี่2 เท่า
แห่งสองเท่า
2 เท่า
โอ้
ถ้าราคาเขาขนาดนี้เรา สุดยอด
พ่อพันธุ์ใหม่ RIT 3904เป็นพันธุ์ใหม่นะครับ
ครับพันธุ์ใหม่ให้ผลผลิต2
โอ้
เท่า
เบาเอกที่วัดไปนี่ก็จะได้รวยตามแล้วไป
ยอด ปลูกหลายรวยหลาย
ครับเป็น
นี่แหละ
ของแท้ครับผม
แท้ของแท้ดูดิแต่ 600 เขายังได้เต็มโป๊บ้าง
ทำเองครับอ๋อเต็มโปะ พื้นที่จักไร่นอเฮียนอนี่
นี่20 ไร่
20 ไร่มีหลายแปลงนะครับรวยรวยแล้วรวยอีกรวยไม่เลิก
เต็มโป๊
โอ้
ดูนี่มีดเดียวนั่นนี่นะ
มีดเดียวป้าตัว
แม่น มีดเดียวนั่นนี่
ขนาดเบอร์600เนาะ
ถ้าเป็นพันธุ์ใหม่
พันใหม่ครับ
ต้องหา กระติก
โอ
ยาคายามาตัดครึ่ง
้ ป้า <laughs> เดี๋ยวพ่อเอกก็ เอาพันใหม่ครับมารับพันใหม่ครับ
ถ้าจะปลูกยางพันธุ์ใหม่
ที่ตั้งของแท้ครับผม
ดู
ไก่ปันไดก็มาครับจากสกลนครนะครับอำเภอภูพาน
แบบบ่ผิดหวังเรื่องปลูกยางนะครับ
ครับ ครับของแท้ครับต้นตำรับ บ่มีโมเม <laughs> บเอกมาเอาพันธุ์ของแท้ครับ RIT 3904 รุ่นใหม่ครับ
รุ่นใหม่รุ่น
จะรวยตามครับ
ได้ทั้ง
เอาเพิ่มเติม
น้ำยางได้ทั้งเนื้อไม้อันนี้
<laughs> ครับ
600เนื้อไม้ได้ขนาดนี้แหละถ้าเป็นพันธุ์ใหม่นี่
โอ้ ครับ600ยังขนาดนี้กรีดกลางเว้นนะครับ พื้นที่ก็20 ไร่โอ้มีหลายแปลงเนาะ ไม่ธรรมดาธุรกิจ รัดตัว เฮียสมศักดิ์คิดคำนวณกับเจ๊ลำดวนคิดคำนวณคิดอ่านดีแล้วครับ <laughs> อ๋อ ใช้พนักงานทั้งคนครับเฮียเนี่ยกรีดเนี่ย
โอ้อยู่นี่2-3 พุ่นละ
โอ้กรีดกลางเว้นกรีดแต่เช้าเนี่ยบ่ครับเนี่ย
แม่นบ่จำเป็นต้องไปกรีดกลาง้คืน
โอ กลางเว้นอ้าว
ถ้าเขาฤดูหนาวนี่เขาก็
แห้งออกดี
สิกรีดตี 3 ตี 4
โอ้
ยิ่งต้องหาแนวว่าหัวมันสิหล่น นี่
เอ้าป่านนี้ยังออกอยู่นะสวยป่านนี้
ครับยังออก
โอ
ยศติ้งติ้งอยู่นะ
้ ครับบ่าวเอกที่วัดมาแต่ตี 5ครับมาถึงอำเภอ
ของเอกที่วัดดี
รัตนวาปีที่มีศูนย์วิจัยอยู่จังแห่งเฮีย
มี ตามที่รู้ก็มีอยู่ที่หนองคายอีสานตอนบนบุรีรัมย์
หนองคาย ตอนบนโอ้
มีบุรีรัมย์อีกอีสานตอนล่าง
ครับครับมีสองที่ครับอีสาน รัตนวาปีกับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ครับ
ยาวไปบ่ถึงนี่เนาะ
โอ้
ดูลงไป
<laughs>
งาม
สุดครับบริเวณสุดยอดเลยครับ ย่อยติ่งๆแล้วโอ้ปลูกสวนยางครับ วางรากฐานปลูกง่ายโตเร็วตายยาก
ง่ายง่าย ATM
ครับเหมือนโอ้เหมือนตู้ ATM ฝากตู้ ATM ไว้เนาะโอ้สโลแกนดีแท้นะ
อยากได้ตอนไหนก็ถือมีดมาโหลด
โอ้โห
เก็บเอาเลย ได้
แล้วที่สำคัญบั้นปลายแล้วก็ตัดต้นขายด้วย
เหมือนกับ บำนาญราชการ
โอ้ต้นยางแน่นอนเลย
ขายต้นก็ได้เงินอีกก้อน
ครับ เห
สุดท้าย
มือนฝากตู้ที่ ATM ไว้เพิ่นว่าเฮียสมศักดิ์โอ้
กดเอานี่แหละ
นี่ครับ
ถือสลิปมากดเลย ได้ละเงิน
หลายท่านอาจจะ คิดเล็งอยู่นะครับแนะนำเลยนะครับพันยางถ้าไม่เอา600ก็
มีทุกสาย
RRIT 3904 มีทุกสายพันธุ์โอ้ใหม่250ก็มี
พัน 51
โอ้251 <laughs> พาไปชมอีกสวนหนึ่งครับโอ้บรรยากาศ เดี๋ยวจะพาไปชมแปลงครับสวนเพาะชำ ครับ ชมพูพรพันยางครับ ตำบลทับไฮ อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายครับ บัดนี้มาจากสวนแล้วครับมาเบิ่งแปลงครับแปลงเพาะชำ ชมพูพรพันยางครับตั้งอยู่บ้าน ชมพูพรตำบลทับไฮอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายที่ชมบั้งไฟพญานาคครับ ครับ ออกพรรษานี้นัดกันที่รัตนวาปี นี่ครับ
ตายไปแล้ว
ครับ เดี๋ยวเฮียสมศักดิ์คิดคำนวณพา มาทัวร์ครับผม นี่ครับลักษณะแปลงที่เพาะชำครับมีทั้ง600 251แล้วก็ RIT 3904ครับของแท้ สายพันธุ์เอามาจาก ศูนย์วิจัยพันธุ์ยางจังหวัดหนองคายครับผม บ่าวเอกอธิวัฒน์ออกเดินทางมาแต่ตี 5ครับผมเพื่อที่จะมารับพันธุ์ยาง อยู่ที่ชมพูพรพันยางอยู่ไกลจากสกลนครเกือบ280กิโลครับผมต่างมาเที่ยวครับ บรรยากาศรอบๆครับผม <laughs> ครับแปลงนี้ขายหมดแล้วครับส่วนมากก็เหลือไม่เยอะครับผม ปลายฝนต้นหนาว นะครับแปลงนี้ขายหมดแล้ว ขายดี ของแท้แน่นอนครับไม่ย้อมแมว บ่าวเอกที่วัดก็มาเอาที่ชมพูพรพันยางครับ เป็นเบอร์พันสายพันธุ์ใหม่ IRT 3904ครับ พื้นที่10ไร่ โอ้ได้การเนาะ นี่เฮียสมศักดิ์โอ้ <laughs> เฮียสมศักดิ์กับเจ๊ลำดวนนะครับ มันเลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาดีขนาดครับผม ขอบคุณในการต้อนรับนะครับ นี่เฮียสมศักดิ์มาคัดให้เองกับมือครับ โอ้ ครับผมแถมให้อีก เฮียสมศักดิ์คิดคำนวณแนะนำเลยนะครับ สายพันธุ์ใหม่เนาะครับนี่
RIT 3904
IRT 3904ครับ
ลักษณะ
ขายดีครับผม ลักษณะเป็นอะไรอันเฮีย
ใบจะแตกต่าง
โอ้ ใบจะแตกต่างครับ
ใบ ที่ลง
นะครับยังพอมีครับผม มีทั้ง251แล้วก็600แล้วก็ IRT 3904เป็นพันธุ์ใหม่ครับ หลายแปลง ขายไปแล้วบางส่วนครับผม ขายดีมากครับผมบอยเอกที่ว่าก็เอามาเอาครั้งที่2แล้วครับ เนี่ยสมศักดิ์คิดคำนวณครับบริเวณแปลงเพาะชำ ชมพูพรพันยางอยู่ห่างจากศูนย์วิจัยการยางไม่ไกลครับผม ศูนย์วิจัยการยางรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็น ศูนย์วิจัยสำคัญให้กับพี่น้องชาวสวนยางครับ ใบเอกที่วัดก็เก็บภาพบรรยากาศ การเลือกพันยางครับกับชาวสวนยางนะครับผม พันยางดีๆครับ IRT 3904ครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณและสวัสดีครับ